เขาอบรมซะหลายถ้าอยู่อำเภอหมู่นี่
ไปเอาเงินอย่างมั้นี่ ไทยชนะบ่
ไทยชนะ
บ้า
คือไทยชนะดูแท้
ท่านนี่ใดเนี่ย
ก็เลยเงี้ยฟังอ๋อเงี้ยจะเอาลง
ใช่แล้วคนละครึ่งเลยนะ สามเตาครับสามเตาวันนี้ครับ สามสาวสามเตาครับคนละเตานะครับวันนี้ อ่า เตาในตำนานครับลูกนี้ครับเตาในตำนาน นี่นะครับ ลูกนี้เลยนะครับเตาในตำนานนะครับสองปีนะครับยังใช้งานได้ กิ๊กๆเลยนะครับ นี่นะครับ เตาในตำนานของวัชพลการช่างนะครับ นี่นะครับ เผาถ่านทุกปีนะครับ จากเดิมๆนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็พัฒนา จนถึงปัจจุบันนะครับเป็นซูเปอร์ซันนะครับแต่ น้ำส้มควันไม้ก็ยังทำไว้นะครับทำลูกค้าแต่ว่าทรงท่อจะเปลี่ยนไปนะครับเป็น ท่อเดียวนะครับ ทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าเราต่อห้องเพลิงให้เลยนะครับ เราจะมีห้องเพลิงให้นะครับ ห้องเชื้อเพลิงนะครับต่างหากนะครับ
แซมถึง
แต่ว่าตัวนี้ก็คือทำให้ญาติ
เอามันที
ใช้งานนะครับ
ที่ที่สุด
ตัวทำขายก็จะรูปทรงมีท่อรัดเข้ามาอีกข้างนะครับแต่ว่าตัวนี้ ทำไว้เผานะครับ ใช้ถ่าน
พอดีกลางมัน
ที่บ้านนะครับก็คุณสมบัติก็คือ
เงาคือเออมาแล้วเจ้า
เผาไม้ใหญ่ได้นะครับไม้ขนาดนี้ได้นะครับเตาพวกนี้นะครับ
ทางกัน หลาย
เผาไม้พวกไม้ใหญ่
เอาแล้วว่าเอาเงา
ท่อนใหญ่ๆได้นะครับแล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมทำแบบ
ทางน้อยเงา
เออทางน้อยเงา
ใช้งานนะครับ ในชุมชนเล็กๆนะครับแต่ว่าทำจำหน่ายจะท่อขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ นี่นะครับกำลังก่อไฟแล้วก็ อีกเตากำลังจะเอาไม้ใส่นะครับนี่นะครับเรียงไม้นะครับไม้ขนาดนี้นะครับ ช่วยกันนะครับงานกิจกรรมครอบครัวนะครับ พี่น้อง ใครว่างๆก็เผาถ่านนะครับไม่ต้องห่วงนะครับถ่านไม่ต้องกลัวว่าไม่มีตลาดนะครับ ขอให้มีถ่านแค่นั้นเองนะครับคุณมีไม้พอหรือเปล่านะครับ ถ่านมีความต้องการสูงนะครับ
ใช่มันบ้าจะเป็นสมบูรณ์ที่ในบ้านจบตัว
เอาลาสิออกได้เหรออุเน
ก็อยากออกเตอ
อันลาเฮ็ดนั้นบ่ได้ลาสิลาออกได้เด้มันยิงเขาเจ้าเล่าอยู่นี่
โอ้ เฮ็ดจะบ่เป็นฮะ
ลาเฮ็ดเล่นเฟซเล่นไลน์ก็บ่เป็นส่งงานก็บ่เป็น
ผู้ใด
เทมันบ้าพยาบาลมันบ้า
พยาบาลพยาบาลมันบ้า
บ่อืม
ลาก็
พอเนาะ
ลาก็เลยสิลาออก
แต่พอเขาไปสอบประวัติประวัติเขาบอกว่าเอกมิตรเนี่ย้เนาะคนนี้
โอ
บ่เราเราเราลาออก
เราอยากอายเจ้าของ
เราจะอายเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดงานบ่เป็น
เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ก็ต้องยอม
โอ้ยบ่ได้ก็เป็นหยังซอยเลยลูกบ้านได้คือเก่าบ่มีวุฒิก็
บ่ละเราส่งไลน์ส่งเติมได้นี่
เอาเดี๋ยว
ว้ายส่งก็ให้ลูกเฮ็ดให้เนาะอืม นี่นะครับสามเตานะครับวันนี้นะครับก็เผาถ่านเป็นกิจกรรมนะครับเป็น
เอ้าเราอยากออกเนาะ เราอยากออกเราอยากออกแล้วว่า
เฮ้
อาชีพเสริมนะครับพี่น้อง
เงินทางเลิก
ญาติพี่น้องเรานะครับก็
แล้วบ่
เห็น
ผมก็สนับสนุนเตามาให้นะครับก็ถือว่าให้สร้างอาชีพนะครับ
ก็โทษแต่ว่าอยากไปลงอีกตั้งแต่ที่แรกคุณ
นี่นะครับเตาจากวัชพลตัวนี้ไม่ได้ทำจำหน่ายนะครับจริงๆนะครับก็คือรูปแบบทำไว้เผาถ่านที่ร้านนะครับไว้
ลาออกพยาบาลผู้หญิงน่ะแหม เออเราสิลาออกเขา
อยากให้ดูบรรยากาศของชนบทเรานะครับ เผาถ่านนะครับ ก็ชีวิตเรียบง่ายนะครับ
ได้จ่อยกับว่า
มีสามเตาเลยนะครับ วันนี้หนึ่งสอง สามนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดบุ